ว่าแล้วเหมือนจะลืมอะไรสักอย่างหนึ่ง จะต้องสั่งซื้อของกับ vendor นี่นา week เนี้ย แป๊บสิดูหน่อย มีอะไรบ้างหนึ่งสองสามโอเค น่าจะครบละ กดซื้อเลย เอ้า ซื้อไม่ได้ อะไรเนี่ย Credit Limit ของท่านไม่เพียงพอ ไม่น่าเป็นไปได้แล้ว เพราะว่าคุยกับบัญชีล่าสุดเนี่ย เขาเคลียร์ยอดครบทุกอันแล้วนะ คงต้องโทรไปถามคุณพิมพ์ละ ว่ายังไง แปลกๆ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณฉลาม
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ ฉลามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ พอดีเมื่อกี้ค่ะอ๋อทำการสั่งซื้อของไปอะค่ะ แล้วระบบแจ้งเตือนว่า Credit Limit ไม่เพียงพออะค่ะ
จริงเหรอคะคุณฉลาม
ใช่ค่ะ ทางเราชำระไปครบถ้วนทุกยอดแล้วนะคะ
อุ๊ยต้องขออภัยจริงๆนะคะ
ค่ะ ถ้ายังไงช่วยตรวจสอบให้หน่อยนะคะ
ได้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 ค่ะเดี๋ยวพิมพ์จะติดต่อทางบัญชีให้อย่างเร็วที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพิมพ์
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
น้องน้ำลูกค้าบริษัทออโต้เอ็กเปิดอะแจ้งพี่ว่าชำระเงินครบทุกรายการแล้วอะแต่เครดิตยังไม่พออยู่เลยอะค่ะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
จริงไหมคะเดี๋ยวน้ำเช็คให้สักครู่นะคะ อ๋อ น้ำรู้แล้วค่ะลูกค้าจ่ายมาครบแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าระบบค่ะพี่พิมพ์ต้องรอน้ำเทียบรายการก่อนขอโทษด้วยจริงๆนะ
พี่ฝากลูกค้ารายนี้ก่อนได้ไหมอะพอดีมันเป็นดีลใหญ่ด้วยอะแล้วพี่แบบลูกค้ารีบด้วยอะ
ได้เลยเดี๋ยวน้ำรีบจัดการให้นะคะพี่พิมพ์ ต้องแก้ยังไงเนี่ย ถึงจะทำให้ลูกค้าได้เครดิตเงินคืนไวๆแล้วเราก็งานเยอะๆบางที ก็บันทึกเข้าระบบช้า
ลองใช้นี่สิ Bank Interface and Auto Incoming Payment คืน Credit Limit ได้ไว ไม่ต้องมานั่งทำเอง ลูกค้าได้รับบริการรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เพราะเมื่อชำระเงินเข้ามาก็ได้ Credit Limit คืนทันที ซื้อสินค้าได้อย่างต่อเนื่อง สะดวก รวดเร็ว Beyond Banking ง่าย รวดเร็ว แม่นยำ